บัดนี้วันที่15เดือนมีนาคมพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่72ที่ข้าพเจ้านายอธิเทพูุครอหน้าเฟซบุ๊กอธิเทพรหัส229ขอถวายสิ่งสดสารยายพระสูภระพะปิริญมนตต่างๆถาวายเป็นพระทุบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแต่ครูบาอาจารยา์ทั้งหลายขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอราพระนุาในบทสดอย่างต่อเน,นื่องในเทินหนึ่งบสทสดชนุมน่มเทวดา สมัญตาจักรวาลิสุตตาคันฉันตุเทวตาสัตามุนีวะจตสะสุนันตุสังคมุขังตทศกามีจตุเปสิริกันตเตจันทึกิวิมาเนทิพิรัติเจคามีตรลุปนักขะเหตเทหามวตุมหิเชติคุมภาจาจยะตุเทวชลธรรมิสเมียักขำพันนาค่ะการเทตตาสันทิกียมุนิวะจัังสาตโวมีสุนันตุธรรมสวรรคการหอวยมัฏันตาธรรมสวรรคการหอวยมัฏันตาธรรมสวรรคการหอวยมัฏันตาสองหมดปุชาบาลตนาตรัย Iminah sekali nak putang api puji amat Iminah sekali nak tambang api puji amat Iminah sekali nak sangkang api puji amat Sambut kapal tanah terakhir Nyarang sama sebut pak wak Putang pak wak untang api watih imik Sobakatuh pak kuatah Namun sami imas sebuti Seperti penumpang utuh sama kesangku sangkang lamamik si bos suara nama kasih tiga tangan namu ada kawa tua rah tua sama semua desa namu ada kawa tua rah tua sama semua desa namu ada kawa tua rah tua sama semua desa ha bos suara tapi kemana pata kutang salah nangka jami tambang salah nangka jami sang hang salah nangka jami itu di yang pi kutang salah nangka jami itu di yang pi tambang salah nangka jami tadi yang pi kutang salah nangka jami tadi yang pi tambang salah nangka jami tadi yang pi sang hang บทสวดจากกิริยาคาถานาทีมีสันนังฐานอันยังพุทโธมีสันนังวรังอิเตนะสัจจะวัชเชนัสุติมีหุตุษปทานาทีมีสันนังฐานอันดังคำมุมีสันนังวรังอิเตนะสัจจะวัชเชนัสุติมีหุตุษปทานาทีมีสันนังฐานอันยังสังคุมีสันนังวรังอิเตนะสัจจะวัชเชนัสุติมีหุตุษปฏาเจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตร Iwa mesutang ikang semayang bahawa sakit suwi ala tiga pilih watu sembing maha menimbahata. Pikus ingin kasih tiba jemati, pikus itihis bihiwa arhantihisasi, iya lo katatuhi diwata. Ibu iya nasani beritahu jipa kuantang, sangat ja อัะโขจะตัวนังสุตตะวสกายด้วการัางเทวนาเอตเสัยอายังโขพักวสเกสุวิหารติกะปิลาวตุสเมืองมหาวันิมหาตาพิโกสังเกตนาสิทธิปัญจมาติหิพิโกสเตหิสุภิหิวะอรหันติหิทัสนหิจโลกกาธาตุหิเทวนตาเนปุญญาณาสนิปัรตตามหุติพักวันตังทัศนัยยาปิฝุสงันจะกเทนุนาไมยัมปิยาณะพักวาเตนุปัสังกะมียามาอุปสังกมิตาวะพักวันตัวชนิกีปัจญวัคขาตาภาสยามาติอัตโขตาเทวนตาสิยาธาปินามาพะละวะปุริโสสััััมติงงวาภห ปสาริย r ปสาริตังวาภาหังสมิชิยะอิวะเมวาชุภาวาเชสุเทวิสุอตระหิตาภากะวนตปุตตระงสุอัตถโคตตธิวะตาะคะนตังอภิวาิตะวะเอกมันตังอถังสุเอกมันตังสิตาโคเอกวตาะคะนโตันติกิมังคาังอภาชิมหาสมยุปวนสมิงเทวะกายาสมาคตาคตัหะอิังธัมมะสมยปะทักขิตายะวะอปราิสังคันติตโคปะ ภาวะเทวตาภควันโตสังเกตอิมาคาถาภาษาสิสตระภิเกโบสมถะหังสุจิตตังอนัตถะอุชุกำังกันสุสาระจีวานิตานิชีหะนิตวาอิธราณีรักขันติปฏิฏิตะอตคุอปาริภาตะภควันโตเสติเกอีบังคาถาอภาษาสิจะบาศีน Ata ku mata sunanta susunakati Ata ku parah tewata pakawanto Sandiki imang karang apasi Nyakiti putang saranang katasi Nanti nakaseming apaya buming pahayam Manusang dihang tewakaya Nang paripulisanditi Ata ku pakawapiku amatisi Jibunin api keweta Sasukur kata tusu tewata Nani berita henti Lato sama sebut hati sampi Pakawanta para paramayewa tewata Sandi berita ehisung suyatapi mahal-mahal itarahi ibu-ibu kewiku wisentik atara-atara ngarah untuk semua semu ta kita para mayu mati buta seni berita bahwa sendirian api mayang itarahi lagi kisah kiti kisah mimpi kewitimah kanyarang nama ini titi kisah mimpi kewitimah kanyarang nama ini dan sudah tak satu kamaran jika roh tapah bisnis amit iban pak titi kuotipi kupaku bentuk pecah susu baku maik atau boca สิโลกมโนกัสสากุมภายุทากุมภาติสิสาเยสิตาสิลิกาปัลลังเปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหะวิลิสเลียมานุหังอังสาปิสังพุโณโอทาตมะนฑสาสุทธาวิปัสสนามาวลาปิญโยปัจจสติยะตวามวณิปิโลทวีต่ตัวมมติี่สัตถาสามกิรตสานิลัติเถระกายะพิกันตาถิพิชานาทพิกุบูทีจะอัตตปมะกะลงสุตภาะพุทธศาสนนังตีสัมปะตุระหุงญาณอมานาสานอมัสสานังอภิกิรทัสสะสธรรมทักขุง ส, calcium, ส, enos, สัตว์ช้างสัตตัสัตริงตว์ต่งอีกสหัสานังและมนุสย์นะธรรมะทัสุงอภิเกนะ้ธรรมะทั้งหงที่พระสภามุชาอาหูทัานจะสปังกับปัญญาอย่างวิจิตวานนจะกุมอะตัวอมนทยิ่งสตาสาวกเกสะนี้ม่ติดทีว่าการญาพิกันตาตีวิชาน้าท้พพิโกโบยิบุหังกิตดิสามิจิรันนิโอนุปะโสสัตว์สัตว์ไว้จะขาดคุมภากระเป็นรัตวะ อีกที่มันโตชุดที่มันโตวันนั้นมันโตเยสัสเซโนโบนัมานะภิกขะพงศ์พิโคดังสมิติมณังศาสนาให้มามาตายยากขนาดนั้นแต่วันนี้หนูอีกที่มันโตชุดที่มันโตวันนั้นมันโตเยสัสเซโนโบนัมานะภิกขะพงศ์พิโคดังสมิติมณังทหารขีลาติศาสาายากขนาดนั้นแต่วันนี้หนูอีกที่มันโตชุดที่มันโตวันนั้นมันโตเยสัสเซโนโบนัมานะภิกขะพงศ์พิโคดังสมิติมณังอิจเตสราศาสาายากขนาดนั้นแต่วันนี้หนูอีกที่มันโตชุดที่มันโตวันนั้นมันโต

Kajim manja tisang nasya wiru kuota pesa Saudara jadi sauna sapu itu tak tiga kadang kadang tiba baharaja hara saja so kita pindah sapu ini mana mana ini bentuk picu di bentuk mana bentuk ya lumbu mana mana api nang itu nak sampai puri masih sangat tak tu nak kimia baru pakau baru pakau di kimia baru pakau baru utara masih rasa sementara di rutin sah tak salah mana akan sur menikah pilu tapi ya sama ya baru sah aku ว่าจนิกาสถทมามยาโคเดนตุเบนตุวิีจวิตัวสเตโนการาเจากินุสัตุนิสถจักประมาณอปมานโยจะเชวสชุตโจมัจิเจตาโจันพมนโรชานสโภอาคูปชิโคเชวะติมพุทธชยาวาจสาอติจันยราชานุันตภาษาราชุิดูรมนะอิการมงพิคุนังสมิติงดังอาถาคูณนัสปานาค่ะ nisala sana saya kerja ke setelah aku banyak saja TV kamu dah tatar saja aku dah kaya sedo irama doa aku suka kasih mimpi gue dan jadi lah aja sah sah nanti itu pasti saya cakup itu ti cakup ini hanya sah tiba nanti cepat tak cerita rasu pada itu desa nama apa yang nama si supaya tuh kima putu เดินหาิวาจะหิบปายันตานาคาสุปันตัสารมรังกังสุพังนาวรสีหัดเถนะสัตวทอสุราสิตาพาลตุวัสวัสีเถอิงสัมโตเยสโนะกัญชาบามิสัมบัอสลาตานวิคสาวิปจติสุจิติจักพาลุวณุมจิสะสุตันจักิปุตานังสัพพิวโรจนมกาเจนะหิตวะะลิเสีังละบุฮะกตอาุ สมัยอยู่ททดตโคดังสมติวรอาภูจะเิวะปฐวีจติชวโยตถาคัวนาบุราเทวสมจยะสสหเมตากรูกายะอกุทิวายัสเดนทัศติัตตากายสิรนตบาิโนอิทิมโตยุติมโตวัตนตะสนุบธรรราปิกบบิโกดังสมิติมวนังเวุจะติาสาจะจะสมาจะทุเบมาจะสิสเทวจะทำภคคปริตา

มมานากามึงก็ดำสมินังมานามหาสมานามนุษย์สามนุษย์สุดมาให้ปิุสกอกอูมนุษย์สุกาประธากูหารโยเทวายจารุหิตาชิโนปรมหาปรอกเทวายสันโนจีทัศนายสเปรนตัมินโนอิทิมนโตชิมันโตวัน้มนโตยสัิโมมานพกามกกัดสัมินธ์ดมันง

Siete sasana kaya saperan perena na tomanino ite mento si te mento wana mento esasino muramana pikamungku kau nang semening wana jadi te te wari kaya sa perena na tomanino naman wajena akan jung jie jin jie te jasa baku tajata ma kilang o tina ma sabarang sapa rang saki mo na kang chan nawa asida tang soka ma para ma toca kuta ite mento sa ran nang kumaroti socha so baka semiting wana nang sa saka ma lo kanang ma apak ma piti te te upapan Tisaca masikuaka halitu beribaritu tisaca sempi-hampi kandisi titiwisapa maki marasena api kami kepansakan asamandiyang. Itakan datapan datara ikin amatamunubu sementap beribarita amabumu jidak wajinang. Nyi ditetama hasenukan hasenyang apisiyikpani natalama hacas lawang katapai lawang. Nyi tapau seko meko, sehianto sewisiko, setaso baju patanti, sengkuto asayang Dicca atapamaka tinjaya ophi ketua aja kumbuh atowa meti rasa sabeki satyadi lati parasilabi katati wisana taki kubuh Dicca atapamaka rusudra pavi satyadi ngwi terakhir begamu ni sang romo panti dung saphi wisana tang sanga khaya ditaya susenu mu tan tirsah puti sewaka diri สุทธรรมจักรกับปวัตตะสุดเอวเมสุตังเอกังสมัยยังบัคคบาภาลานิสังวิหาริติสิปตนิมิกตาเยตระโคบัคคบาไปจากวิขียปิกุอมันติสิเทวมีพิกเวอันตาบปะพิจิณัสนะเทวิตภาโยใจยังการมีสุกามสุขันกายยุโนโคหิโนุคมุบุตชนิโกะนาฬิโยนาสันิโตโยใจยังอัตตนิโลกานิโนโคทุกขอนาฬิโยนาตสันิโตอิติเตพิกเว nanti anu pakama masima padipata takakati nanti nipitan buta taku karani karani upasamaya apinya ya semburaya nyipana ya sama dati kata majasa api kawin masima padipata takakati nanti apisan buta taku karani ya nakarani upasamaya apinya ya semburaya nyipana ya sama dati ayamu ma'ali dan kiku wakuhu yati dan sama เอยก็สัปปิกุเวมิจุมาปริปัตทาทะกะตินะปิสังปุตะกุกกะระนี้ยะนะกะระนี้ปะสะมัยะปินายะสัมปุตะยะนิปานะยะสัมมัตติยินะโหปะนะปิกุเวตุคังนี้สัจจังตะกิปิตุคะชะระปิตุคะมะระยันปิตุคังตุคะปะริติวัตุกะนิโรธะสุขะสายะปิทุกขะอปิเยหิปะโยโหทุกขะปิกะหิมีปะโยโหทุกขะจะปิฉังนะลัปันติตัมปิตุคังสังจิตตะนะปุจุปะทานะกันธายินะโคปะนะปิกุเวตุคะสะปะทัยะยะสังจัญญะยัง แต่ตาแตตาแต่ตารพื่นันทีเจยติทางกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิตังคูปนาพิทุเวทุกขันิโรธอิเลสัจจังโยตัสสาิวะตัณหายะอิเสสาวิดารินิโรธจาโหปตินิสัคโคมุติอนันตโยอิตังคูปนาพิทุเวทุกขันิโรธคามินิปฏิปทาอิเลสัจจังอายามิวะอริโยอิตังขิภูมะโคสเจยติตังสมาธิติสมะสังกโปะสมาวาจาสมากัมมณตัวสมาอาชีวะสมาวายโมสมาสติสมาสมาธิ

ลตันดีไมพิกเวบุเพอนอนุสตสุธรมสุจักขุตปาลิยังุปาิปัญญาตปาิพิชานตปาิอโโคตปาิังทุกขสัปทาโยสจังตม่พิกเวบุเพอนนุสตดสุธรมสุจักข r ุตปาลิยังตุปาิปัญญาตปาิพิชานตปาิอโคตปาินำโคปังทุกขสมปทโยิสจังาตพันตมพิกวเวบุเพอนนุสตเสุธรมสุจักขุตญญชาตป ตโเนตทุกขะสมุทโยสัจจังปะีนันจมพิกเวบุเพอนนสุเตสุธรมเมสุจักคุตปาทิยานัปาิปัญญาตปาิวิชาตปาิอารมกุตปาิตงทุกขะนิโรทสัจจันติเมพิกเวุเพอนนสุเตสุธรมเมสุจักคุปปาทิยานัปาิปัญญาตปาิวิชาตปาิอรมกุตปาิตโเนตทุกขะนิโรทัสัจจังสิาทันิเมพิกเวุเพอนนสุเตสุธรมเมสุจักคุปปาทิยานังุตปาิปัญญาตุปาิ ตังคปนททุกขนโลทอริสสจันจึงมิกเบบุเพนนุสตสุมสุจังอุตปาิยานัอุตปาัปัญญาปาทิวิาปาทิอารมปาิต่งทุกขันนโลทุามินิปฏิปทาอริสสะจันจึงมพิโกเบบุเพนรนุสตเสุธมสุจังอุตปาธิยานังอุตปาจิปัญญาุตปาทิวิชาุตปาทิอารมกตปาธิตังคนไปในทาทุกขันนีโามินิปะปทาอริสสจันพาเวพนติมาิโกปาิ ังคูเป็นัทุกขัอิรตคามมีปปสยามพรวิันติเมีพิกเวพนนุเสุธรรมสุจปาริอนังตารปัญญาทปารวิชาตพาริอรตวาริยาวกิวจมีพิเวมสุจตุสุเสติสุเอวันติบริวตังทพาะาากังยะถาภูตัานะนั้สนวิทังอโหสินิตาว่าหังพิกเวสติวกิโลิสมาิกิสัตตมิสัตตัมมิยาปชยยา สถิบวมุนุสัยยะอนุตตรังสัมมาสัมทธิอภสัมพุทโปัญญาสิงห์ทุจะโคมีพิกเวอิมิสุตุสุเอดียสุอวันติปิวตังธรรมรสาการังยะถาภูตังยานั้สนัสุสุทังอโหสิตอาตาหังพิกเวสถิววกิโรกีสัมมาลกสพรมักเสัตถามนิยาปชายาสถิบวมุนุสัยยะอนุตตรังสัมมาสัมทธิอภสัมพุทโปัญญาสิงห์ญาติังจะปะมีทัศธรรมุสปาย่ิอุตตปาเมวิวุติอิสัมมาติชาติภิสิต อภินอมันสมิงจับปะนาวิานาสมิงคันยามานีอั้สมันโตปธานจะสววิตังมิรมาังธรรมะจกคุ้มกุศปาที่ยงกินจีสมุทรธรรมังสัมพันตังนิโรธรรมันติบวติตีจะพ้งตาธรรมจะเกยเทวสมุนาไปสุงอิทธมภาวาฟานานิสียังอิสุปตนิมิตายอนุตรังสมมาจะกำปวัติตังอภิทปติยังสมนีนวะพัมมีนวะเวนัมามนวะพมุนวะเกิดวันรศรมติุมาลังเทวาังจ

Pada ini minta sewati dewa setamun sawi sung Pada ini minta sewati nang dewa nang setang sutuwa Pama kayika dewa setamun sawi sung Pama kayika nang dewa nang setang sutuwa Ia tanpa kewa para isi yang isi Pada ini minta iya nuterang tanpa jakang Pawa ditang apati-apati yang sama nilawa Pama nilawa diwai nilawa mali nilawa Pama nilawa wakilin jiwa loka sementi Ili hati nakanin hati nama hutina Nawa pama apa mano ca olalo upasuru kami mati wanang thi banuphawa kato bhagawa tha nang uthani si anja sibhatapo kuthanjo anja sibhatapo kusanjoti iti si han aja sambantu kusanya sa anja kusanjoti tamanam angoh siti 9 kuthanusati yutipiso bhagawa rang samasamputho vicharanasambandhu sakato lokapitu anuttaro puris

สิบสามพระคาถาชินามัญชนพระยาสนากตาพุทธาชิตวามบาลังสวานังจตุสัจัสมังรัชยพิ้งศุนราศภาตันทังกะระตทโยพุทธาอัตวีสตินายกัสเพปฏิทิตาไมหังมัทเจเตมุตุจราทิเสปฏิทิตโตไมหังพุทโธธรโมุทวิตโจรณีทั้งคูปฏิทิตโตไมหังอุเรสปะคุณากรโรหาทกิณีอนุตตโตสารีพุทโธเจทะขินีกุธันยุปิปภะกัสมิงมุคลานุจะวามเกเจทักกิณีสมุนีไมหังอัิสุกอนันทลาหุลา กสสปโวจัมหานโมอาภัสยมหาสัพพตะเกคิสโทปิฏปากัสสปิงชุลิโยบปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโิสุปิโตปุณิปุงขบโวกุมารกสสปโธเทโรภิสิจิติวาทะโกช่วม่หังวัชนินิตจังปฏิทาสิขุณากรโรปุณหุขึ้นมาโลจัปปุปาลีนันทสิเวรีเทระตัจิมิชาตาตันตะเกติละกามะมะเชสาสิติมหาเทระวิชิตาชินสสามกกาอิตาสิติมหาเทระชิตะวันโตชินุรสา telang tasilat isyena angkak mangkisus santita dananampulatua asyik dan jini mita sutekang dan jakang bajatua asyik wami akuni malakang agasi sayang asyik jisabakali lancita jina nanamara sanjuta sakapatala langkata watapitati sanjata pahni rajatubadawa isyisa wiliang ngan tuananda sitenat disasa wasutumi segit jina sota sambutapacali jina pacalamat jimik mahalantamahitale sota pelintuman เป็มหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปเทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังคารุภาเวนะชิตันติตารายโยธรรมานุภาวะปาทุโดเจรามิชนะปัจเเรตีขุมสี่บริสุทธิ์ภาหุงมหกะภาหุงชาสมาพิณิมีรสาวุฒิธรรตังคีมีกำลังอิสกโครัสเซนมาลังทานาที่ธรรมานุชินานุชิตารามุนิโทตันติเชสาบังติเกย์บังคะลาอนนี้ มาลาเดลิกกบพระพิยุทธิสักพระราิงโครัมปนกรรมมากมากสตะขัตทยขังคันติสุทันตวิทินาชิตวามุนินโทตันเตสสาวุนเดเตชิมังคลานีนาลาคิลิงก็จะวังอธิมัตถภูตังขาวะคิจักกรรมเสนีพุทธาตโรนตังมีตัมปุสีกวิทินาชิตวามุนินโทตันเตสสาวุนเดเตชิมังคลานีโลกีตะขัดข้ามเติหัตเทยุทธาธโรนตังทาวันทิโยปัตถีขังผพุทธมาละวันตังอิทีพิสังขตะมโนชิตวามุนินโทตันเตสสาวุนเดเตชิมังคลานี กัตวานะกัตมุตทารังอิวาคภิญญาจินใจยสธวัจจานังชัจกายมัตเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนิลโทตันเตสสาปุโธเจเามังคลานีตัดจังมหายยะมติสัจวาทัเกตุงวาธาพิโลกิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปเชลิโตชิตวามุนิลโทตันเตสสาปุโธเจเามังคลานีนันโถปัญติพุจฉาคาวิปภังค์ม่เห็นทินปุติเนเธรัพุทธเจ้านะตมาปยันโตอิทูปเชกวิธินาชิตวามุนิลโทตันเตสสาปุโธเจเามังคลานี ทุกขาหฤที่พรุจเจเอนะสุทัตระหัดทั้งพรมังสุบิดที่ชิตมีประกาศิยานังยานาขเทนวิทินาชิตวามุนินโทตันเตศสาพุิเจชัมังสารานีมีกาปิพุทเชัมังขล่าอัตตาขาอยู่วาจโนนงเชนที่นี่สารเตมวัันตีหิตวาวุนีกวิพิธานิจุปัตถวานีโมครังสุครังอธิกรมียานันโดสปัญโยมหาครุณิโกนาทงหินใจยศปะปานีนังปุริตวมปารมีสัพพะปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวาเชนะหุตุเจเชมังคะลัง ไยันโตัวโพธิยามูเรศกยานังนั้นที่วัฒโนเอวังตะวังวิทชโยโหหิชยัสสุเชยังมังคะเลอปราชิตปัญลังเกสีเสษยปะถุพิภูคะเลอภิเสกิสสะพัพุทนานังอคัาปะตูปโมูลเสุนักะตังสุมังคะลังสุปะาะตังสุหุติตังสุขานุสุโมหตัวจัสสุทิตังจัปมัจจาลิสุปทักขินังกายากัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมนุกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานักตะวันนักปันตเทปยปักขินี ปนุพมังครางรันตุสฎพเทวตาสภพพุทธานุภาเวนัสตาสุทีพน์ดเตพนุษพมกงรางรันตุสฎะพเทวตาสภพธรรมานุภาเวนัสตาสุทีพน์ดุเตพน์ดุพมังางรันตุสพเทวตาสภพสังขานุภาเวนัสตาสุที่นเตสิบห้ปฏิทานคาถายาเทวตตาันติวิหาลภาสินีทูปเกลปบุติเลเติงเติงตามเทนะพวันตุพุจิตาสสติงกรุเตะมหาลพันธลีทเาจะมชานวกาจุพิกบูสารามิกต อบัญต uh at ิอ uh ja, no, ma, ุบาสิกาขามาจาเทสัสนี่ข้ามาจากอิสราสปานุพุทธาสุกิตาพวันตติเชลาพุทธายปิดาอัมตาสัมภวะนติชาตาอัตบุตราติกายิ่งยานิการสรรมบดังปัจจิตเตสเพปีทุกขะสากโรณตุสังขยังคาทุจิลังจะดั้งธรรมูธรรมชลาจับุคลาสังค์โหตุสมะโควะอัตยัจจะอิตายัจจะอัมเพรขันตุสัทธามาถเพปีธรรมะจาริโนผู้ทิงสัมมานวิเรยะมะอมิอริยะ ปวีทิเตปัชน่าหุ่นตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนาธรรมสาลังปวีชนตุองการด้วยเทวปวงศตุอุธิภาวายสตานังจะไม่ทิ้งในตุเมตติิงเมตตาปิตาจะอาจจะช่างนิจังรักขันตุพุตตะกังอีวังธรรมีเจราชโนปะชังรักขันตุสัพภธาสิบหกเทวตาอุโยชนะคาถาทุกอปตาจะนึกตุขาพยาปตาทีพะยาสุรุสิปานินา มุทยสัพเพิปานิมมอติธรวตาจะอนุสัมมาธมุญญาสัมปทังสัพเทวานุโมทันตสัพพะสัมปะเดิติยาทานังทัทันตุสัทธายาชีลังละหันตุสัมปทาทวานาพิตตาหุนตุสจันตุจเทวตาคตาสุจิตสุมัาคลาคาถาคุณตุสัพพังสุมาคลังละทันตุสัพเทวตาสัพพะพุทานุภาเวนัสุทีหุนตุนิรันตารังหุณตุสัพพังสุมาคลังละทันตุสัพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนัสุทีหุนตุนิรันรัง สัพพุทธาปรปตาปจิการังจียังพลังอัลังตันมิจเตทิเชนั้นละขันามิสัพะโสสัพพพุทธาปรปตาปจิการังจกยังพลังอลังตันติจเตทิเชนันละขันพุามสัพะโสสัพพุทธาปรปตาปจิการังจยังพลังอัลังตันมจะตทิเชนั้นละขันทธามิสัพพะโสสัพพพุทธาปรปตาปจิการังจยังพลังอัลังตันมิจเตทิเชนั้นละขันพุทธามิสัพพะโสสัพพิพุทธาปัณฑปตาปิ ทพิัณฑ์พระรเลี้พระนาัลัยมจารเิดจเัรนรมริิวะงพระิสปิะปราชทด้ารลพระงอััรจิหัพนิปภระกาชการเงพรังอััยหัมรเิจระนมด้วยอนุภาพแหจักอนิาในอนุภาพแห่ความเพียงและอนิสงแห่งการบูชาพระลักษนตรัยเพืการสาธยายบทสวดมนต์พระสีคราชและพระคาถา ขอความสุขสวัสดี์จรงจังนะครับที่เจ้าขอให้เบิกจากที่ไปสมบูรณ์ขอให้ข้าพเจ้าเจริญรนทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุษย์ชนะในการสวดสารีอานมูลและธรรมะเหล่านี้เมื่อนุษย์นะแล้วโปรดอนุษย์อุทธร์ให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายศสิทธิเด่นยสิทธิเลวมากุ้งหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสี่ช่างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งความประนีตจงสุริยศศิทุกประการเทอญสาธุ บุญบุญส่วนทางข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมสว่างเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชากรพผมมีสิง่งส่วนเพิ่มจากทางล้มสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงมปอดจากนักช่ัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์การที่ใจทั้งทิ้ทนประสบความสำเร็จในเรื่อง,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 งในหน้าที่การงานชนะกับอุปสรรคะมทั้งหลายสมุนความด้วยทันตาร์สมบัติบริวารสมบัติมีหน้าเห็นธรรมสมเร็จในวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและจะเดิญด้วยจิตดาวพิทักษ์พรชัยทั้งสี่คืออายุวันน ขออนุโมทนากับครอพยอยใจเหตุสุดท่านสาธุ